กรมทางหลวงค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมประชุมรับฟังความคิดเห็นนำเสนอความคืบหน้าโครงการสำรวจออกแบบ 4 ช่องทางจราจรค่ะบนทางหลวงหมายเลข 317 จันทบุรีสระแก้วค่ะซึ่งอยู่ช่วงระหว่างอำเภอสอยดาวบ้านเขาแหลมค่ะ ที่ห้องประชุมสหกรณ์โคนมสอยดาวที่อยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะคุณพฤกษาเกียรติเวชปลัดอำเภอสอยดาวค่ะก็ได้มีการประชุมย่อยครั้งที่ 2 โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องทางจราจรบนทางหลวงหมายเลข 317 จันทบุรีสระแก้วค่ะอยู่แถบอำเภอสอยดาวบ้านเขาแหลมนะคะโดยมีนายสวัสดิ์เทียมมีเชารองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจันทบุรีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนและก็บริษัทเทสโก้จำกัดค่ะเข้าร่วมประชุมเพื่อนำเสนอความก้าวหน้ารับฟังความคิดเห็นการพัฒนาโครงการให้มีความสมบูรณ์ทางวิศวกรรมค่ะสอดคล้องกับสภาพสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นค่ะพร้อมทั้งมีการเสนอมาตรการป้องกันการแก้ไขตรวจติดตามแผนดำเนินการให้มีประสิทธิภาพค่ะโดยโครงการดังกล่าวนี้นะคะก็มีจุดเริ่มต้นโครงการที่กิโลเมตรที่ 82 บริเวณบ้านเขาแดงตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวค่ะไปสิ้นสุดโครงการที่กิโลเมตรที่ 91 นะคะอยู่ที่บ้านซับภูตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งระยะทางเนี่ยประมาณ 9 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ศึกษาประกอบไปด้วย 2 จังหวัด 2 อำเภอ 3 ตำบลค่ะก็ได้แก่จังหวัดจันทบุรีในพื้นที่สอยดาวทับช้างจังหวัดสระแก้วในอำเภอวังสมบูรณ์ตำบลวังทองตำบลวังสมบูรณ์ค่ะโดยขณะนี้นะคะก็ได้ดำเนินการสำรวจศึกษารูปแบบการออกแบบโครงการและก็ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นตามขั้นตอนการศึกษาแล้วค่ะซึ่งก็เป็นแผนพัฒนาเส้นทางให้สมบูรณ์ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้สะดวกและก็รวดเร็วปลอดภัยด้วยค่ะ
สิ่งอำนวยความปลอดภัยนะคะตามมาตรฐานกรมทางหลวงที่ว่าดีนะคะสำหรับการออกแบบอาคารหรือว่า ทางกรมทางหลวงเนี่ยก็เห็นว่าเส้นทางหลวงหมายเลข 317 นะคะจากจันทบุรีไปถึงสระแก้วเนี่ยเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญในการขนส่งสินค้านะคะระหว่างภูมิภาคระหว่างภาคตะวันออกไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็การขนส่งสินค้าไปที่ชายแดนนะคะก็เลยเล็งเห็นว่าควรจะขยายทางหลวงเนี่ยให้เป็น4ช่องจราจรทั้งเส้นทางเลยความคืบหน้าตอนนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยก็คือรูปแบบของแบบก่อสร้างเนี่ย เรียกว่า 90% แล้วนะคะก็คือว่าจากการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ที่ผ่านๆมาเราก็นำข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ยมาปรับปรุงรูปแบบทางหลวงนะคะให้สอดคล้องแล้วก็เกิดผลกระทบกับทั้งชาวบ้านสิ่งแวดล้อมนะคะน้อยที่สุดแล้วก็มีความปลอดภัยด้วย